ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาหลวงนะครับแล้วก็เป็นที่ดินราคาถูก ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเราเสนอขายท่านผู้ชมนะฮะในราคาไร่ละ 75,000 บาทเท่านั้น ซึ่งในราคานี้นะครับทางเจ้าของนี่ยินดีออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับในราคา 75,000 บาทเนี่ยนะฮะโอนฟรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลหนองหลวงนะครับอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับ ซึ่งในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 22 ไร่ 2 งานกับอีก 72 ตารางวาครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะฮะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยจะอยู่ที่ 50 เมตร ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเราว่ากันในเรื่องของข้อเสียเลยนะครับคือว่าฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะเป็นฟาร์มหมู แต่ณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมมาที่ดินแปลงนี้เป็นครั้งที่3นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้กลิ่นนะครับฟาร์มหมูตรงนี้นะครับ ฟาร์มหมูตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาถูกเลี้ยงด้วยระบบฟาร์มปิด ซึ่งมันมีกลิ่นไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับก็เป็นแหล่งชุมชนนะฮะ ถ้ามีกลิ่นนะครับผมว่าเขาคงต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนนะซึ่งตามสภาพของแปลงที่ดินในวันนี้นะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นนาเขียวสวยนะฮะ ซึ่งในรูปของแปลงนะครับลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะซึ่งฝั่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับฝั่งเขาหลวง ก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับก็จะอยู่ที่400 เมตร ซึ่งทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของทางสาธารณะทางด้านหน้า ทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับจะมีความกว้างถึง 6-8 เมตรนะครับรถสามารถที่จะสวนเลนกันได้ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับแล้วก็เวลาหน้าฝนเนี่ยรถก็สามารถเข้าได้เพราะว่าเราลงนะครับมาจากถนนลาดยางเนี่ยเข้ามาเนี่ยโดยประมาณ 200-300 เมตรแค่นั้นนะครับ ซึ่งน้ำประปาไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องต่อนะครับเข้ามาในโดยประมาณ 200 เมตร ลงมาจากทางสาธารณะนะครับก็จะเป็นถนนลาดยางอันนี้ถือว่าเป็นเส้นหลักนะครับ3 4 5 6โดย จากแปลงที่ดินนะครับถ้าจะไปตัวอำเภอสว่างอารมณ์มานะครับก็โดยประมาณ7 กิโลเมตรในเรื่องของทางสาธารณะหรือว่าถนนหนทางนะครับถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวก ผมบอกเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับคุ้มค่านะสำหรับท่านใดที่อยากจะปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าไม้ยืนต้นหรือว่าจะเป็นทำสวนยูคานะครับทำสวนเกษตรซึ่งตรงนี้สามารถที่จะทำได้อยู่อาศัยได้จริงนะครับแล้วก็ไม่ไกลตัวอำเภอสว่างอารมณ์ ห่างจากเขื่อนวังร่มเกล้านะครับก็จะโดยประมาณ14 กิโลเมตรหรือว่าจากแปลงที่ดินนะครับกลับไปตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีก็โดยประมาณ30 กิโลเมตรครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะฮะเดินทางมาจากกรุงเทพก็โดยประมาณ230 กิโลครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับทางด้านในนะฮะทางด้านในนี่ก็จะจากภาพมุมสูงนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีสระน้ำด้วยกันนะทั้งหมด2ลูกนะครับซึ่งลูกแรกนะครับซึ่งทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ ปลูกต้นยูคานะครับล้อมรอบสระไว้ ซึ่งสระลูกนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่โดยประมาณ2งาน แล้วก็ทางด้านท้ายนะครับซึ่งทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับตลอดแนวความยาวทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะอยู่ที่100 เมตร แล้วก็จะมีสระน้ำอีก1ลูกนะครับเป็นไปตามภาพประกอบ ซึ่งสระลูกนี้นะครับก็ไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะครับก็มีขนาดอยู่ที่โดยประมาณ2งานเท่ากันนะครับโดยประมาณนะ ตอนนี้นะครับผมก็เดินอยู่ในแปลงที่ดินนะครับในแปลงที่ดินของเราในวันนี้นะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับก็เป็นนาข้าวนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มีนาข้าวนี่มีลักษณะเขียวสวย นะครับ มันก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่หาที่ดินราคาถูกนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับผมก็บอกเลยครับว่าที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับแล้วก็ในราคา 75,000 บาทแบบนี้ผมถือว่าเป็นของหายากไปแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่นี่ก็ถ้าที่ดินแบบนี้นะครับวิวเขาแบบนี้ผมว่าถ้าเป็นอำเภอบ้านไร่นะครับผมคิดว่าราคาน่าจะค่อนข้างที่จะสูงกว่านี้อย่างแน่นอนหรือว่าที่อื่นเนี่ยนะครับยังไงก็สูงกว่าเราแน่นอนในวันนี้นะฮะ ถือว่าในเรื่องของลักษณะของโฉนดนะครับก็เป็นไปตามภาพมุมสูงเนาะพูดถึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับนอกจากเบอร์โทรติดต่อนะครับก็จะเป็น Line แอดนะครับสามารถเข้าไปกดคลิกลิงก์ทางด้านล่างได้เลยนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นนส.4 จหรือว่าโฉนดครุฑแดงนั่นเองนะครับเนื้อที่ 22 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวาครับ แล้วก็ขายในราคาไร่ละ 75,000 บาทเท่านั้นซึ่งในราคานี้ ทางเจ้าของโอนให้ฟรีนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ที่ดินนะครับเป็นที่ดินราคาถูกได้วิวเขา เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์นะครับคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ